กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเราทงสิพาไปติดตามตัวเลขครับคุณป้ากำไลครับท่านผู้ชม คุณป้ากำไลเนี่ยเพิ่นฝันแปลกๆครับท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นฝันว่าได้ไปล้างถ้วยล้างจานอยู่วัดครับ ประเทศถ้วยจานแก้วแตกหลุดมือสองใบครับแตกรังเป๊กเบิดว่าซั่นโอ้ย ครับเนาะครับท่านผู้ชมเนาะมีบุญอยู่ในวัดครับล้างถ้วยคนเดียวครับ คนตั้งหลายคนเขากลับเบิดปล่อยให้ยายกำไลล้างคนเดียวเนาะครับเนาะท่านผู้ชม ที่สำคัญครับที่สำคัญบ้านเลขที่วัด บ้านเลขที่วัดสามตัวเด็ดๆแล้วก็หลวงปู่ ที่เสียไปแล้ว อยู่วัดที่ป้ากำไลไปล้างจานเนาะครับเนาะ เสียอายุจักปีครับท่านผู้ชม แล้วก็เป็นฝันเห็นเต่าครับ เดินเข้ามาในบ้าน เต่าตัวหนึ่งย่างเข้ามาในบ้าน แนมเบิ่งทางหลังเต่าบัดเห็นเลขชัดแจ๋วครับท่านผู้ชม หงายขึ้นหน้าเอิกก็เป็นเลขสองตัวอีกเนาะครับท่านผู้ชมโอ้ครับผม ช่างแปลกเพิ่นว่าครับท่านผู้ชม ไปรับชมรับฟังกับคุณป้ากำไลครับว่า เรื่องเล่าวสิเป็นแบบไหนครับ เดี๋ยวบอยอำนทงสิโทรติดต่อป้ากำไลเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับฟังกันเลยครับ
เมื่อเช้านี่มีเต่ามาหาถึงบ้านตัวหนึ่ง
เมื่อเช้าที่เต่ามีเต่ามาหา
จ้ามันป้าก็เลยดูเลขมันมีศูนย์สี่อ่ะแล้วก็สองสี่
ศูนย์สี่กับสองสี่
จ้า
โอ้ครับผม เห็นสอง
หรือเขาจะมาให้โชคป้าก็ไม่รู้ เจอเขาตอนเจ็ดโมงเจ็ดโมงยี่สิบนาที
อืม เจ็ดโมงยี่สิบนาทีดูเวลาด้วยโอ้สุดยอดสุดยอดครับ
จ้า ดูเวลาด้วยจ้าเพราะว่า
<laughs>
อยากจะรู้เข้ามาที่ตุ่มน้ำมาใกล้ๆตุ่มน้ำตุ่มน้ำมีสองใบ
ครับ
จ้า แล้วเมื่อคืนป้าก็ฝัน ป้าก็ฝันว่าไอ้ไปกินขนมเข่งสองเข่ง
ครับ ครับ
ทางเนี่ยทางคนไทยทางนี้นะไม่ใช่ภาคอีสานนะคนไทยทางนี้ก็จะมีกุดจีนใช่ไหมกุดจีนก็จะมีขนมเข่งขนมเทียนแต่ป้าไม่ได้กินขนมเทียนขนมขนมอะไรหรอกป้าได้กินแต่ขนมเข่ง
ครับ กินขนมเข่ง
จ้ากินไปสองเข่ง
โอ้ครับกินขนมเข่งสองเข่ง
จ้า
ครับ
ป้าก็ว่าตีกับสองศูนย์ละมั่ง
สองศูนย์
คิดว่านะแล้วก็สองศูนย์สี่ศูนย์เพราะว่าเห็นเต่าอ่ะ มันมีศูนย์แล้วก็มีสี่อ่ะป้าเห็นจัดจัดที่ที่ตัวเต่าเลยป้าก็ว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งมันนานมาแล้วที่มันออก ที่มันออกอะไรอ่ะ ศูนย์สี่หรือสี่ศูนย์อ่ะมันนานแล้วเนาะนั่นแน่คือก็เต่ามันก็มาหาที่บ้านเนี่ยแหละก็เห็นเลขศูนย์สี่ก็เลยซื้อศูนย์สี่สี่ศูนย์ตัวละยี่สิบบาทถูกยี่สิบบาท
ครับ ครับ
อันนี้มันก็มาเมื่อเช้าเนี่ย
มาเมื่อเช้าสดๆร้อนๆ
ป้าก็ดีใจเนาะ
ครับ
อืม
อืมครับป้ากำไลเห็นเลขใน
แล้วเมื่อคืนเมื่อคืนก่อนๆนู้นก็ฝันว่า ไอ้นี่เขาไปล้างจาน
ครับ
ไปล้างจานกับ คืนวันพระนะคืนวันพระไปฝันว่าล้างจานกับล้างแก้ว
ครับ
ล้างจานล้างเสร็จแล้วล้างแก้วมันเยอะแก้วมันเยอะ ยังไงไม่รู้ไปทำหลุดมือแตกไปซะสองลูก
โอ้ครับครับ
แก้วน่ะแตกสองลูกป้าก็เลยโอ้ยเจ้าของเขาจะว่าหรือเปล่าเนาะวะ
ครับ ครับ
แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง เออก็เก็บเศษแก้วกองรวมกันไว้เนี่ยฝันแค่นั้นแหละ
ฝันแค่นี้เห็นเลขในเต่านี่ ศูนย์สี่ใช่ไหมครับ
จ้าเห็นเลยเต่าสองสี่ กับอาศูนย์สี่
ครับผม
แต่ในความฝันว่าแก้วแตกไปสองใบ
ครับ
วันพระตอนวันพระฝันเมื่อคืนนี้ก็ฝันว่ากินขนมเข่งกินแค่สองเข่งอ่ะ
อ่า
สองเข่งก็คงจะสองศูนย์แล้วมั้งเนาะ
ครับผมตรงกับแก้วแตกสองใบเนาะ
จามคงตรงกันมันก็น่าคิดว่ามันจะใช่สองศูนย์นะสาธุเป็นยังบุญเถอะให้ใครก็ถูกกันไป
ครับ อืมครับครับครับ
เออ อันนั้นก็มีแค่นั้นแหละเพราะไม่ไม่รู้มันไม่มีอะไรมีแค่นั้นแหละ
อ่า ครับอืมเต่าเต่า
สี่ศูนย์น่ะสี่ศูนย์แล้วก็กลับสองศูนย์
ครับครับสี่
สี่ศูนย์ศูนย์สี่
ครับ
อ่า หรือมันจะเป็นสี่สองสองสี่ดูก็ไม่รู้เพราะ ไอ้ข้างล่างหลังไอ้ไอ้ข้างบนข้างบนหลังเต่ามันเป็นศูนย์สี่นะแต่แต่ดูหงายท้องมาแล้วมันเป็นสองสี่
โอ้อยู่อยู่บนหลังเต่านี่ ศูนย์สี่
จะเป็นเป็นศูนย์สี่แต่แต่ข้างล่างเป็นสองสี่ไงเราก็ไม่รู้มันจะเป็นอะไรมันจะออกตัวไหนเนาะเราก็ไม่รู้
โอ้ครับครับครับก็ให้เอฟ
อ่าแล้วเมื่อคืนอ่า เมื่อคืนฝันว่ากินขนมเข่งสองเข่งก็ว่าสองศูนย์น่ะเนาะคิดว่านะ
ก็ให้ อืม ครับแก้วแก้วก็แตกสองใบอีกเนาะ
ใช่แก้วก็แตกสองใบล้างจานอ่ะจานเยอะเลยแก้วก็เยอะเลยให้ใครช่วยล้างเขาก็ไม่ช่วยเขาหนีเขาบอกมันเยอะเหลือเกินล้างไม่ไหวเลยเลยป้าก็เลยบอกเออไม่เป็นไรหรอกมันก็เข้าเป็นงานบุญน่ะ
<chuckles> ครับโอ้ ครับ
เป็นงานบุญก็เลยล้างจนเสร็จพอพอแก้วล้างเสร็จ อีกอันหนึ่งมันหลุดตกลงมาก็อุ้ยก็ มองหาเจ้าของเอ๊ะเจ้าของอยู่ไหนเนี่ยกลัวเขาจะว่าอะไรเนี่ยเนาะเขาเก็บกองไว้เนี่ยเขาก็เลยตกใจตื่นเพราะกลัวเจ้าของเขามาเห็นว่าเราทำแก้วเขาแตก
ครับ ครับ อ่า
อืมเนี่ยฝันแค่นั้นเนี่ย
คุณคุณป้าครับล้างในบ้านใครครับเนี่ยบ้านเลขที่มีไหมล้างอยู่ที่ไหน
จ้ะ ไอ้ล้างจานอยู่น่าจะเป็นที่วัดอ่ะ
โอ้อยู่วัดเนาะ
จ้าวัดบ้านเลขวัดวัดบ้านเลขที่อะไรก็ไม่รู้วัดมันมีเลขที่นะเดี๋ยวเดี๋ยวนึกก่อน
แล้วก็มีมีเหมือนกัน
อ๋อ สองศูนย์เจ็ด
โอ้เลขที่วัดสองศูนย์เจ็ด
จ้า
โอ้ยสุดยอดเลยแม่กำไรรู้จักบ้านเลขที่วัดอีกด้วย
โอ้สองศูนย์เจ็ด
สองศูนย์เจ็ดโอ้เข้ากับแก้วแตกพอดีเนาะ
จ้า จ้า
โอ้ยก็
โอ้ขนลุกเนี่ยขนลุกไปหมดเลย
อืมคุณคุณป้ากำไรไม่ต้องซื้อหรอกไม่มีตังค์ก็ไม่เป็นไรถ้าถูกเดี๋ยว
จ้าว่าจะมีซื้อหรอกเพราะว่ามันไม่มีตังค์งวดที่แล้วก็ไม่ได้ซื้อนะเพราะไม่มีตังค์ก็เขียนไว้สี่ศูนย์ห้าคุณบ่าวเอ็มเอ้ยไม่ได้ซื้อเลยสี่ศูนย์ห้าวงกลมด้วยสีแดงวงเอาไว้เพราะเราไม่มีตังค์ซื้อ
ครับเดี๋ยว ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรงวดนี้นี่เดี๋ยว
สี่ศูนย์ห้าเต็มเต็มเลยไม่ได้ซื้อหรอกมันก็ออกสี่ศูนย์ห้าเต็มเต็มเหมือนกัน
เดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งซื้อให้แทนเดี๋ยวถูกก็ป้ากำไรก็จะได้เหมือนกันครับ
โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อขอสาธุขอให้มีโชคมีลาภนะโอ้ยเฮงๆรวยๆโอ้ยป้าก็ยากจนเหลือเกินเนี่ยลำบากกากกรรม
ครับครับคุณป้าเดี๋ยวให้
จ้า
เอฟ ซี ซื้อเนาะ คุณป้าไม่ต้องเล่นครับคุณป้าครับย้ำตัวเลขให้หน่อยครับว่ามีกี่ชุดนะ
จ้า จ้า
เห็นที่หลังเต่า
น่าจะมีเอ่อ มีสองศูนย์สี่ศูนย์
แล้วก็ศูนย์สี่กลับกันเนาะ
จ้า
แล้วก็บ้านเลขที่วัดเป็นอะไรนะตัวเลขอะไรนะ
ที่วัดก็ ไอ้สองศูนย์เจ็ด
สองศูนย์เจ็ดเนาะโอ้ย
จ้า
กราบขอบพระคุณคุณป้ากำไรมากๆนะครับที่ให้ตัวเลขเด็ดๆครับ อาจอาจจะมาบ้านเลขที่วัดเนาะเพราะว่าล้างจานอยู่ที่วัดเนาะ
จ้า จ้าล้างจานเขาเป็นคล้ายเป็นงานบุญน่ะนะ
โอ้ย อาจลง
คล้ายๆเป็นงานบุญเขาก็เลยกองจานกองแก้วไว้ให้แบบเขาหนีกันหมดเลยก็ไม่มีใครช่วยล้างเลยล้างคนเดียว
อืม นี่นี่แหละ นี่แหละนี่แหละหลวงปู่จะมาให้โชค นี่แหละหลวง
สงสัยหลวงปู่จะมาให้โชคหลวงปู่นี่อายุเก้าสิบ
หลวงปู่อายุเก้าสิบ
เอาเก้าศูนย์ไว้ด้วย
โอ้หลวงปู่เก้าสิบปีอุ้ยขอบคุณครับป้ากำไร
ท่านมรณภาพไปแล้วนะ
โอ้ยมรณภาพไปแล้วโอ
ท่านมรณภาพไปแล้วหลวงปู่จะให้โชคแน่นอนเลย
้ย ครับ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 
หลวงปู่อายุเก้าสิบซื้อเก้าศูนย์ศูนย์เก้าทิ้งไว้ด้วย
ครับครับผมครับผม
จ้า
โอ้ยครับกราบขอบพระคุณคุณป้ากำไรมากๆนะครับ
จ้า จ้าสวัสดีจ้า
ครับ สวัสดีครับคุณป้ากำไรสวัสดีครับ
จ้าจ้า
ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของป้ากำไรเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ป้ากำไรนี่ เพิ่นฝันเห็นเต่า เดินเข้ามาในบ้านครับท่านผู้ชม เห็นเลขอยู่ในกระดองเต่าเนาะครับท่านผู้ชมเป็นเลขศูนย์สี่ศูนย์สี่ครับอันนี้เห็นอยู่เอิกเต่าครับท่านผู้ชม สองสี่สองสี่ครับ แล้วก็ ไปล้างจานอยู่ในวัดครับ บ้านเลขที่วัดกะสองศูนย์เจ็ด สองศูนย์เจ็ดครับ เฮ็ดแก้วแตกอีกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเฮ็ดแก้วแตกนี่สองใบก็ เพิ่นแปลให้เป็นสองศูนย์ครับท่านผู้ชม อายุหลวงปู่ที่มรณภาพไปแล้วอายุเก้าสิบปีครับ ปัญหามีโชคกับปากกำไลเนาะครับเนาะก็แคปหน้าจอไว้เด้อครับท่านผู้ชม งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับท่านผู้ชมเนาะ ปากกำไลเพิ่นก็เป็นผู้ฝันแม่นอีกท่านหนึ่งครับก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคกับปากกำไลเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับท่านผู้ชม มาถ้ามันฟอมันเข้ากับความฝันของท่านผู้ชม แล้วก็ถูกเป๊ะตรงกันเป๊ะกับเลขที่เฮามักเนาะครับท่านผู้ชมเนาะถือกันกับเลขที่เฮาชื่นชอบครับก็เอาไปจัดลอตเตอรี่เนาะครับเนาะให้มีโชคใหญ่ครับให้มีโชคใหญ่งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราตรงกะลาท่านผู้ชมไปก่อนเด้อครับเจอกันคลิปหน้าครับเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับเฮงเฮงรวยๆครับผม บ่าวแอมโลทงนี่ก็มีของดีมาฝาก เอฟ ซี เนาะครับเนาะของค้าของขายครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเราทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ